ทุกคนจึงตามดูว่าอยากดูสำนวนครับทุกคนอยากเห็นสำนวน ว่าเมื่อลุงพลไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เหล่านี้ ก็อยากดูอยากดูสำนวนเหมือนกันว่าจะให้ลุงพลไปอยู่แบบไหนในสำนวน นะครับ มันก็น่าตื่นเต้นนะ น่าตื่นเต้น จะมองมุมไหนครับทำไมจึงจับไม่มีหลักฐานเป็นลุงพลครับคุณจะอธิบายยังไงครับอ๋อ ลุงพลคงทำลายหลักฐานไปหมดแล้ว อ๋อคงเพราะว่าเวลามันนานแล้วหลักฐานเลยไม่มีไม่ใช่นะครับคุณ หาหลักฐานว่าเป็นลุงพลตั้งแต่แรกครับ นะครับ มันไม่มีหลักฐาน มันหาหลักฐานไม่ได้หรือมันไม่มีหลักฐานครับ ผมยังไม่เคยเห็นลุงพล ยกเว้นตอนนอนนี่แหละที่ไม่มีไม่มีข่าวลุงพลครับ ตื่นมาก็มีข่าว มี YouTube ถ่ายแล้วครับ แล้วลุงพลจะไปทำลายหลักฐานตอนไหนครับหนึ่งปีลุงพลก็ไม่มีเวลาที่จะไป ไปทำลายหลักฐานอะไรนะครับ ไม่มีเลยครับ จะมองมุมไหนก็ไม่ใช่ลุงพลน่ะ ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมเป็นเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนนะผมจะยกธงขาวครับ และผมจะแทงเรื่องไปว่า ขอแขวนคดีครับ ขอแขวนคดี รอให้มีหลักฐานใหม่ดีกว่าอย่าไปปักปำก็เลยรอให้มีหลักฐานใหม่ดีกว่า ยกประโยชน์ให้ทุกคนไป เพราะไม่สามารถหาหลักฐานได้ เพราะว่า สืบจากศพไม่ได้ สืบจากศพไม่ได้กับพยายามจะจับลุงพลครับ พระเจ้าช่วย ทอดกล้วย นะครับ เออตลกดีเนาะ จะลำลิเกดีไหมเนี่ยนะครับ ทำไมมีความพยายามสูงมาก ที่จะให้เป็นลุงพลน่ะทำไมอ่ะทำไม พอมันคิดไปอย่างนี้ครับ อาจจะมีคนคิดอย่างนี้ครับว่า เชิญตำรวจทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ย ไปให้การกับ ไปให้การหรือถูกเชิญตัวไปให้การ ไม่ต้อง หัวหน้าครับ ไปทุกท่านเลยนะ สมมติว่ามีคนไปฟ้องนะ ก็คือ ไปฟ้องกับท่าน พลตำรวจเอก เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทกรรมาธิการ การป้องกันการทุจริตแห่งชาติในสภาครับ ถ้าทำไม เกือบห้าร้อยวันทำไมจึงหาหลักฐานลุงพลไม่ได้ ทำไมจึงปักใจเชื่อว่าเป็นลุงพล มันมีอะไรหรือเปล่าสมมติอย่างนี้นะถ้ามีใครสงสัย และมีคนทำแบบนี้ คืออยากรู้มากอะ อยากรู้มาก ครับ เหมือนทนายตั้มว่าการหาหลักฐานก็ผิดแล้วไม่ใช่หาโยงใส่แต่ลุง อ่าเนี่ยครับ โยงใส่แต่ลุงอ้อยต้อยครับ คือเอาเป็นว่า สามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย หาแต่ว่าเป็นลุงอ้อยต้อยครับ หาไม่ได้ควรจะยุติครับควรจะยุติควรแขวนตามระเบียบที่เขียนไว้เองครับเขียนไว้เองในกฎหมายครับ นี่จะให้สองร้อยนะจะให้สองร้อย เอ่อจะให้สองปีนะครับ อ่า มันจะเกือบปีครึ่งไปแล้วนะ อย่าให้มีศักดิ์ศรีในเรื่องนี้ครับ อย่าให้มีศักดิ์ศรีอย่าให้เสียศักดิ์ศรีอย่าคิดว่ามันเสียศักดิ์ศรีครับ แต่ถ้าคุณยังทำไปแล้วโดยที่ ไม่มีหลักฐานนั่นแหละครับคือวินาศสันตโลครับ มันไม่ใช่แค่เสียศักดิ์ศรีครับ มันพินาศเลยครับ นะครับมันพินาศ จะอ้างว่าไม่มีหลักฐานเพราะลุงพลก็ไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ จะอ้างว่าไม่มีหลักฐานเพราะว่าลุงพล ถูกปล่อยตัวชั่วคราวก็ไม่ได้ครับ คุณอย่าทะลึ่งคิดอย่างนี้นะ ลุงพลไม่เคยไปยุ่งเหยิงในพยานอย่างที่คุณกล่าวหาเพื่อขอหมายจับครับ ลุงพลไม่เคยหลบหนีครับยังขึ้น ไปให้การในคดีอื่นๆอีกมากมาย พฤติกรรมเหล่านี้แหละครับ ที่คุณจะจับโอเค ถ้าคุณจับเขาแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าลุงพลอยู่ในระหว่างผัดฟ้องฝากขังอยู่ เหลือยี่สิบกว่าวันเนี่ย วันก่อนเหลือสิบ ยี่สิบสามตอนนี้เหลือยี่สิบสองวันแล้วมั้ง เหลือยี่สิบสองวันเนี่ย พรุ่งนี้ก็เหลือยี่สิบวันเนี่ย เพราะว่า อ้างว่าจะฟ้องตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนู่น สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ก็ ก็ฟาวอีกครับ สัปดาห์หน้าอีกแหละครับ ถ้าอย่างนี้คุณไม่จับดีกว่า ถ้าอย่างนี้คุณไม่จับดีกว่าครับ มันก็มีค่าเท่ากันครับ มีค่าเท่ากัน หนึ่งลุงพลไม่ได้หนีครับแค่คุณรวบรวมได้แล้วก็ เห็นฟ้อง เห็นเห็นสมควรฟ้อง นะครับ ก็ขอหมายเรียกมาก็ได้ครับมาหาลุงพลขอหมายเรียก แล้วก็พาลุงพล ไปส่งอัยการพร้อมกับสำนวนก็ได้ครับ นะครับ คุณไม่ต้อง ออกหมายขอหมายจับก็ได้ครับเพราะลุงพลไม่ได้หนี ไม่ได้ยุ่งเหยิง คุณก็รวบรวมมาสามร้อยหกสิบวันนะรวบรวมไม่ได้ ต่อมาอีก ก็คงจะอ้างว่าก็ สังคมรู้ว่าเป็นลุงพลฆ่าเด็ก มันไม่ใช่ครับมันมีการกล่าวหา มันมีการไปอ้างว่าลุงให้สงสัยลุงพล ไม่ได้หมายความว่าคำว่าสงสัยนั่นคือการการันตีว่าลุงพลเป็นคนร้าย คุณจะมาอ้างว่าเพราะว่ามีชื่อลุงพลเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่แขวน มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า นะครับ อีกยี่สิบวันถ้าคุณ ส่งส่งหลักฐานแล้วก็ฟ้องไม่ได้ ลุงพลก็ นะครับ หมดคำว่า หมดคำว่าเป็นผู้ต้องหาเลย รออย่างเดียวคือ รอที่คุณจะฟ้องเขาอะ คุณควบคุมก็ไม่ได้แม้จะ มันมีคำว่าผู้ต้องหาไปแล้วแต่คุณควบคุมเขาไม่ได้แล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่จับนะถ้าคุณไม่ขอหมายจับลุงพลก็จะอยู่แบบนี้ คุณก็แค่รวบรวมพยานหลักฐานให้ได้ว่าลุงพลฆ่าให้มันมั่นใจก่อนให้มันแน่นๆก่อนแล้วไปขอหมายจับหรือ ขอหมายเรียกแล้วก็ พาไปนู่นเลยหรือจะส่งสำนวนไปอัยการเลย แล้วให้อัยการเนี่ยขอหมายเรียกมาก็ ฟ้องเลยหรือไม่ฟ้อง เหมือนคดีท่อนไม้อะ ขอนไม้ที่ตายแล้วอะ ไม่จะโทษไม่รุนแรงกันแต่ว่า ลุงพล ได้หมายเรียกจากอัยการปุ๊บก็ ส่งฟ้องเลยส่งฟ้องลุงพลเลย ตำรวจไม่เห็นจับ นะครับ อันนั้นไม่เท่าไหร่ครับคุณบอกได้ไหมว่าทำไมยัง ไม่มั่นใจ ทำไมสำนวนมันล่าช้าขนาดนี้ นะครับ และมันไม่เกี่ยวกับใครๆเลยครับไม่เกี่ยวกับลุงพลเลยครับลุงพลอยู่เฉยๆแต่ทำไมพวกคุณทำล่าช้าเอง จะโทษใครอ่ะ ไม่เพิ่งล่าช้านะครับไม่เพิ่งล่าช้านะครับมันล่าช้ามาเป็น สี่ร้อยกว่าวันแล้วครับ ผมไม่ต้องนับหรอกว่าคุณจับลุงพลแล้วคุณจะมา สืบสวนสอบสวนต่อ ผมถามว่า สามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยคุณทำอะไรอยู่ครับ หนึ่งปีผ่านมาคุณทำอะไรกันอยู่ มันเสียงบประมาณแผ่นดินนะครับ มันเสียงงบประมาณแผ่นดินนะครับหนึ่งปีผ่านมาคุณทำอะไรอยู่ คุณขอหมายจับแล้ว คุณกลับไม่มีหลักฐานน่ะ ไหนบอกว่าหลักฐานเด็ดหลักฐานเด็ด ตอนนู้นบอกว่าเหลือเปอร์เซ็นต์เดียว เหลือเปอร์เซ็นต์เหลือเปอร์เซ็นต์เดียวจะจะครบร้อยแล้วจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหลักฐานจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือเปอร์เซ็นต์เดียว แล้วบอกว่ามีหลักฐานเด็ดมีหลักฐานเด็ด ยังไงก็ไม่หลุดในชั้นศาลมีหลักฐานเด็ด มีหลักฐานเด็ด สรุปมันเด็ดยังไงครับเนี่ย หรือหลักฐานเด็ดเรื่องขนแล้วก็มีพยานปากเอกมาก็เลย โป๊ะเข้าให้สามารถอ้างขอหมายจับได้หรือเปล่า นั่นเลยหลักฐานเด็ดที่ขอหมายจับ นะครับ ถ้าหลักฐานเด็ดก็แค่รวบรวมพยานหลักฐานเรียบเรียงหน้าเรียบร้อย ทำปกทำอะไรรูปเล่มให้ดี มันใช้เวลาไม่ถึงเดือนแล้วมั้งครับ แค่พันกว่าหน้าเองครับ เหมือนทำรายงานเด็ก เหมือนทำรายงานเด็กสักสองสามห้องอ่ะ มันก็ครบแล้วครับ มันจะอธิบายยังไงเดี๋ยวมันจะอธิบายยังไง พอเขาอธิบายเขาพยายามบอกว่า เนี่ยคนร้ายคือคนนี้คนร้ายเป็นแบบนี้ ก็จะไป ปิดปากเขา ก็จะไปใช้อำนาจปิดปากเขา จะไปฟ้องร้องเขา นะครับ หรือมั่นใจว่า ทำให้ไม่มีหลักฐานแล้ว ถ้าคุณมีหลักฐานแสดงว่าคุณสร้างขึ้น อย่าคิดอย่างนี้นะครับ ไม่มีหลักฐานแล้วไม่มีหลักฐานแล้วถ้าคุณแหลมมาว่ามีหลักฐาน เชื่อได้เลยว่าคุณโกหก จะใช้มุกนี้เลยครับสมมุตินะผมสมมุตินะ ถ้าสมมติว่ามีคนร้ายที่ไม่ใช่ลุงพลเนี่ยมีจริงๆแต่เขาสามารถทำให้ไม่มีหลักฐานในโลกนี้เลย แล้วจู่ๆมีคนบอกว่า มีหลักฐานว่าคนกลุ่มนั้นทำเป็นไงฮะคุณก็ต้องคิดว่า ก็กูทำร้ายหมดแล้วอะทำลายหมดแล้วอะ ถ้ามึงมีแสดงว่ามึงโกหกอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับ ไม่แปลกครับที่มีในหนัง มีในหนังฮอลลีวูดมีในหนังมีอะไรชัดเจนที่บอกว่า ต้องมี ผู้เก่งผู้กล้า ผู้ไม่กลัวอิทธิพลน่ะ โผล่ขึ้นมาในสังคมเพื่อ เปิดโปง คนชั่ว ในสังคมจะมีมากครับ ถ้าเข้ามาเขาจะแขวนถ้าคนเหล่านี้มานะฮีโร่เหล่านี้เนี่ย เขาก็คือคนธรรมดาเลยครับ แต่เขาจะให้ ไม่ให้คนรู้ตัวจริงกับตัวจริงเนี่ยไม่ให้รู้คนละภาคกัน ถ้าออกมาต้องปิดหน้าครับ ต้องสวมชุดอะไรก็แล้วแต่ให้มันให้มันดูไม่ออกว่าเป็นใครอ่ะในหนังก็เป็นอย่างนี้นะ พวกนี้ก็จะผิดกฎหมายบ้านเมืองนะครับเพราะว่าเขาจะ คนชั่วๆเนี่ยอยู่ในสังคมเขามีหน้าตา แต่เขาปกปิดแต่เขาชั่ว ฮีโร่จะรู้ว่าไอ้พวกนี้ชั่วจริง แต่กฎหมายบ้านเมืองทำอะไรเขาไม่ได้ พวกนี้ก็เลยต้อง ทำสมควรแก่เหตุ ก็จะมีความผิดฮีโร่ก็จะมีความผิดด้วยเป็นที่ต้องการของทางการด้วย ในหนังจะเป็นอย่างนี้ นะอ้าวแอดเคไปนอนแล้วเหรอครับฝันดีฝันดีนะ นะครับ